สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่น้องบาสกำลังเอารถมาเกดดินค่ะ สิเอาดินลงมื้อวานนี่ค่ะ ก็เลยสิมาเกดดินเนี่ยมันเสมอกัน มันเรียบค่ะ นี่บอกแล้วดันมาหมองต้นเขานี่มองมันลง เอามาหมองลงมานี่เด้พอ รถละ200ค่าเกตอีกคันละ50 บาทค่ะ ก็ยังได้ นี่เอามาลงมองลงนี่แน่พอ นี่มองลงนี่ค่ะ น้ำมันท่วมค่ะ ก็เลยเอาดินลง ถมไว้ก่อน รถนี่มันปีนไปได้หมดเนาะ ล้อมันใหญ่ อันนี้ในเฮียนน้อยก็เต็มแล้วค่ะ โกนเฮียนน้อยเต็มแล้ว ตะเกียด เกดให้มันเสมอกัน